นะครับ ไปที่ จังหวัดพิจิตรครับท่านผู้ชม ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาเฝ้าระวัง น้ำ ที่จะมีระดับสูงขึ้น ในส่วนของแม่น้ำยมเนี่ยตอนนี้นะครับมันเอ่อตลิ่งท่วมแล้วทั้งหมดเนี่ยสี่อำเภอหกตำบลยี่สิบสี่หมู่บ้านค่ะนางสาว วัฒนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้ มอบหมายให้นายกิติพลเวชกุลรองผู้ว่าจังหวัดพิจิตรแล้วก็นายฉัตรชัยทองปอน ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตรร่วมกันลงพื้นที่สำรวจพื้นที่จุดเสี่ยง ที่จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมเนี่ยนะครับ โดยได้ ไปดูตรวจดูที่บริเวณแม่น้ำน่าน ฝั่งขวาด้านวัดลาดช้างขวัญ ซึ่งเป็นจุดที่ต่ำนะครับเมื่อเกิดน้ำล้นตลิ่งน้ำก็จะไหลหลากเข้าไปที่เมืองพิจิตร ตลอดเลยนะครับสืบเนื่องมาจากวันนี้เนี่ยมีระดับน้ำของแม่น้ำที่สถานี เอ็น เซเว่น เอ เนี่ย นะครับของอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับระดับน้ำเพิ่มขึ้นถึงสิบแปดเซนติเมตรด้วยกัน ระดับน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวาเนี่ยสี่สิบแปดเซนติเมตรรวมถึงระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันหนึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำขึ้นประมาณหนึ่งเซนติเมตร นะครับก็เกิดจากที่มีเหตุการณ์ฝนตกหนักที่ภาคเหนือตอนบนรวมถึงมวลน้ำ จำนวนมากของแม่น้ำเข็ก หรือแม่น้ำวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกก็ไหลเข้ามายังเขตจังหวัดพิจิตรเหมือนกัน นะครับ เพื่อที่จะ สายน้ำเนี่ยไหลลงไปที่แม่น้ำน่าน ไปรวมกันเลยนะครับอีกทั้งจากเขื่อนต่างๆ ที่ คุมแม่น้ำน่านก็มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น จากนั้นเนี่ยมันทำให้มวลน้ำเนี่ยมันมีปริมาณที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในสถานการณ์ ในวันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยระดับน้ำ ในวันนี้นะครับเช้านี้เนี่ยแม่น้ำของพิจิตรก็จะอยู่ในจุดของสูงสุดด้วยซึ่งส่อแววเขาว่าจะมีการฝนตกซ้ำเติมมาอีก นะครับน้ำฝนก็จะไหลลงแม่น้ำน่าน มันไหลไม่ได้นะครับมันอั้นซึ่งเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่า เหตุการณ์น้ำท่วมขังและก็น้ำรอระบายนะครับ เกิดขึ้นได้ในย่านชุมชนของชุมชนเมืองหรือพื้นที่เศรษฐกิจในพื้นที่ของเทศบาลจังหวัดพิจิตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในวันนี้เนี่ยครับทุกฝ่ายก็ระดมสรรพกำลังของ กำลังป้องกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะล่าสุดเนี่ยนายเฉลิมศักดิ์กองกันภัยนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรก็ได้ ทำการวางกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้าเมืองจากท่อระบายน้ำรวมถึงติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ หก จุดด้วยการเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เลยเพื่อจะสูบน้ำออก ไปจากเขตของชุมชนของพี่น้องประชาชนหากมีฝนตกหนักในส่วนของสถานการณ์แม่น้ำยมเนี่ยในขณะนี้ก็ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมน้ำบ้านเรือนราษฎรแล้วในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสี่อำเภอหกตำบลยี่สิบสี่หมู่บ้านได้รับผลกระทบทั้งหมดสามร้อยหกสิบสี่หลังคาเรือนได้แก่อำเภอสามงามที่ตำบลรังนกตำบลสามงามอำเภอโพธิ์ทะเลที่ตำบล ทะนองอำเภอโพประทับช้างที่ตำบลไผ่ล้อม ตำบลวังจิกอำเภอบึงนารางที่ตำบลบางลายนะครับ อันนี้ก็ ต้องช่วยกัน ดูแลป้องกันและเฝ้าระวังครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า